ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
ปูนซีเมนต์สำหรับงานก่อ ฉาบ เท ที่เราใช้กันนั้น จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ปูนทราย หรือปูนมอร์ตาร์ เพราะเป็นปูนที่ผสมกับทรายเสียส่วนใหญ่ ซึ่งปัจจุบันได้มีการผลิตปูนมอร์ตาร์สำเร็จรูปขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น แต่ระหว่างปูนซีเมนต์ธรรมดากับปูนมอร์ตาร์สำเร็จรูปนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร สามารถใช้งานในรูปแบบเดียวกันได้หรือไม่ วันนี้ Home of Know มีคำตอบดีๆ มาฝากเพื่อนๆกันครับ ปูนก่อฉาบเททั่วไปคืออะไร ปูนก่อฉาบทั่วไปก็คือปูนซีเมนต์ที่มักเรียกกันว่าปูนเขียว เป็นปูนที่ต้องนำมาผสมเองให้เหมาะสมตามการใช้งาน เช่น งานก่อผนังอิฐ ต้องผสมกับน้ำและทรายหยาบคุณภาพดี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะกับตัวอิฐ ปูนไม่ยึดหรือหดตัวมากเกินไป ช่วยลดการแตกร้าวที่ผนังได้ และทำให้กำลังต่ำกว่าปูนซีเมนต์ปอร์ตแลงธรรมดา ส่วนงานฉาบต้องผสมกับน้ำและทรายละเอียด เพื่อให้ปูนมีเนื้อเนียน เวลาฉาบจะได้ผนังที่เรียบลื่น ไม่ขรุขระนั่นเอง ซึ่งอัตราส่วนที่นิยมใช้กันทั้งในงานก่อสร้าง งานฉาบ คือ ปูนซีเมนต์ ทราย น้ำ ประมาณ 1:2.5:1 หรือ 1:3:1 ต่อไปเรามาพูดถึงกับปูนมอร์ต้าสำเร็จรูปครับ ขึ้นชื่อว่าสำเร็จรูปก็แปลว่า ปูนมอร์ต้านี้เป็นปูนแบบผสมทรายและสารพิเศษสำหรับมาแล้ว โดยมีการควบคุมสัดส่วนการผสมและอุณหภูมิของวัตถุดิบให้มีความสม่ำเสมอ แตกต่างจากปูนทั่วไปที่เราต้องมาผสมเอง ซึ่งจะมีอีกหลายประเภทให้เลือกตามการใช้งาน ทั้งปูนซีเมนต์สำเร็จรูปสำหรับงานก่อ ฉาบ ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปสำหรับงานซ่อมอเนกประสงค์ และอื่นๆ การใช้งานง่ายและสะดวก เพราะแค่นำมาผสมกับน้ำสะอาดในอัตราส่วนที่กำหนด ก็สามารถใช้งานได้เลย ข้อจำกัดคือ ปูนแต่ละถุงจะใช้ได้เฉพาะสำหรับงานนั้นๆ ไม่สามารถนำไปใช้อย่างอื่นได้ เช่น ปูนซีเมนต์สำเร็จรูปสำหรับงานก่อไม่สามารถนำไปฉาบได้ เพราะจะได้ผนังที่ไม่เรียบเนียน บทสรุปแล้วปูนทั้งสองชนิดเป็นปูนทรายที่สามารถใช้ก่อฉาบเทได้เหมือนกัน ต่างกันแค่ปูนทั่วไปจะต้องนำมาผสมกับวัสดุอื่นให้เหมาะสมกับการใช้งาน ซึ่งอาจจะยุ่งยากกว่าปูนมอร์ต้าสำเร็จรูปที่ผสมแค่กับน้ำสะอาดก็สามารถใช้งานได้เลย แต่ปูนทั่วไป1ถุงสามารถใช้งานได้หลากหลายกว่า เพราะขึ้นอยู่กับสัดส่วน ส่วนปูนมอร์ต้าสำเร็จรูป1ถุง สามารถใช้งานได้เพียง1ประเภทเท่านั้น เพราะถูกผสมมาแบบสำเร็จรูปแล้ว และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ